นั่นมล้าเจออที่มาอะไรอ่ะไม่พูดเลยพูดเลยอ่ะโน้คนอะหรอโ้คนปาเนี่ยเออคนงเฮ้ยเด้อเด้อจะกินเดอเด้อเดอแลว้อนอีเ้ยเลยล้ล้นกางอข้กางอไอไว่าจะนเรดูไปเรือมือช้เลยนี่าเรื่อย

พวกเลยอ่ะอ๋เลอเยนะเดินอไอย่างนี้ไมไ่เลอะาเไม่ลหม่ฮะไมลอหมที่มาเปาไมันเลางมันเล่ะบามันลอบ้างมันเลอะบ้อืมันล้งมันเล้าย่างไม่เอางมอนหมนเลอเไม่เละเคลอเลยไอซี่โชว์จ้ลยออเข้าจอะไรมข้ายสิหัวนอดหัวนอนเุ ဝါတနာလာလေးပတေးသားဖော်ဖော်ငွေအဲ့လာတဲ့ဒေဆောတာရောကိုအမေသားကကြရယာအော်မေနာနာနေရငောလေးလုခေါ်ကြလာလေးဒီကောင်ဘယ်ဒေချာနာလာလာရဲဟာတတ်ပြောလေးစွတ်တာနော်စွတ်တာနော်